สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพประสาททะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนรักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมบุญสร้างบารมี สร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นให้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับ หรือ Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะ เข้าไป แอดเพื่อนกดติดตามกันได้เลยนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการ มีบริการเก็บปลายทางด้วย นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคล มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับหรือพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ซึ่ง ที่นี้ก็จะเป็นนะครับพระขรรค์ แปดรอบนะครับขนาดห้านิ้วนะครับ ใบเนี่ยจะเป็นเหล็กน้ำพี เล่มนี้หมายเลขสี่หนึ่งนะครับ พระขรรค์แปดรอบเนี่ย นะครับถือว่าเป็น พระขรรค์รุ่นแรกนะครับ ที่ออกวัดห้วยด้วนนะครับ เล่มนี้ถือว่า นะครับสภาพ นางฟ้าเลยนะครับเพราะว่าไม่ผ่านการใช้งาน นะครับ นี่เลยนะครับ พระขรรค์นะครับชื่อก็ นะครับเป็นราชาศัพท์แล้วนะครับ มีคนสอบถามมานะครับว่า ระหว่างมีดกับพระขรรค์เนี่ยแตกต่างกัน ยังไงนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเทพศาสตราทั้งสิ้นนะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอยู่แล้วนะครับ อย่างพระขรรค์เนี่ย ก็จะมีความพิเศษกว่า อยู่แล้ว แค่ชื่อเรียกนะครับ อย่างมีดก็เป็นศัพท์สามัญนนะครับอย่างพระขรรค์ก็จะเป็น นะครับศัพท์ชั้นสูงนั่นเองนะครับ เริ่มสร้างรุ่นแรกก็คือรุ่นนี้เลย หลังจากนั้นก็จะมีตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ หลายๆรุ่น อย่างของหลวงพ่อเดิมท่านก็สร้างไว้เหมือนกันนะครับแต่พบเจอน้อย แล้วก็หลวงพ่อกวยก็เช่นกันนะครับ นะครับนี่ ใครที่ชอบ นะครับวัตถุมงคลอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนั่นก็คือวัตถุมงคลรุ่นแปดรอบเก้ามงคลนั่นเองนะครับด้านและฝักเนี่ยนะครับเป็นไม้ชิงชันนะครับ เอกลักษณ์สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เล่มนี้นี่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับถือว่าสภาพนางฟ้านะครับ สร้างน้อยมากๆนะครับหกสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับ อย่างมีดขนาดห้านิ้วยังสร้างสามร้อยเล่มนะครับ สองจุดห้า นิ้ว นะครับสี่ร้อยเล่มสาริกาสี่ร้อยเล่มนะครับ นี่เลยครับพระขรรค์แปดรอบนะครับพระขรรค์อันดับหนึ่ง นะครับรุ่นแรกนะครับ ซองเดิมแบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเดิมนี่เก็บอย่างดีเลย ต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดขนาด สองจุดห้า นิ้วแปดรอบเก้ามงคลนะครับ มีดขนาดปากกานะครับจำนวนการสร้างทั้งสิ้นนะครับสี่ร้อยเล่มนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบ แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ ก็นะครับใบเหล็กน้ำพีแบบนี้ก็ถือว่านะครับ สุดยอดเลยนะครับด้านและฝักทำจากไม้เสาโบสถ์เก่าอายุสองร้อยสามสิบกว่าปี สมัยอยุธยาโน้นเลยนะครับ ก็จะมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ผมมีทั้งหมดสามเล่มณตอนนี้ก็เหลือเล่มนี้เล่มสุดท้ายนะครับเพื่อน ถือว่าเป็นมีดอันดับหนึ่งของหลวงพ่อนะครับรุ่นแปดรอบเก้ามงคล เป็นมีดขนาดปากกานะครับ ใครที่มองหาอยู่ นะครับ หรือจะเป็นนะครับ ใบเหล็กน้ำพีนะครับ ราคาย่อมเยาก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่น อายุวัฒนมงคลร้อยปีนะครับ ใบเหล็กน้ำพีมวลสารนะครับ ด้ามเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับเป็น ด้ามนวะนะครับลงยาแดง นะครับ สวยงามเข้มขลังนะครับ ฝักเนี่ยจะเป็น ไม้พยุงนะครับ เล่มนี้ราคาเบาๆนะครับทักสอบถามราคาได้เลยนะครับ นะครับมีดมวลสารร้อยปีนะครับใบเหล็กน้ำพี หรือจะเป็น นะครับ มีดขนาดสามนิ้วปีหกหนึ่งนะครับ เริ่มหายากแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นมีดปีลึกเนี่ยจะมีคนตามเก็บอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นนะครับ original นั่นเองนะครับ ลูกศิษย์สายนี้เข้ามาศึกษาก็ต้องเล่นมีดวัดก่อนเลย แล้วโค้ดพัดเก้าเจ็ดเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันเก๊ดีนะครับ ดังนั้นนี่ใครที่อยากได้ เอาไว้เป็นวัคซีนป้องกันนะครับ ป้องกันของเก๊ ผมแนะนำเลยนะครับเนี่ยเล่มนี้นะครับโค้ดชัดมากนะครับ มีขนาดสามนิ้วเนี่ยพบเจอน้อยนะครับ ที่สำคัญนะครับรอยจาน ของหลวงพ่อแบบนี้เลย นะครับท่านจะจานมีดเล็กนะครับสามนิ้ว สองจุดห้า นิ้วก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นมีดใหญ่ก็จะมีพื้นที่ให้ท่านจานลายเซ็น แล้วก็อักขระเลขยันต์ ในแบบของท่านนะครับแล้วแต่จะจานแบบไหน แต่ถ้าเป็นมีดเล็กก็แบบนี้เลยนะครับจะเป็นขนาดปากกา สองจุดห้า นิ้ว นะครับเล่มนี้ก็โค้ดชัดเช่นกันนะครับ พิเศษก็คือเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ ไม้กระพี้เขาควายเนี่ยลายไม้จะมีความ สวยงามมากนะครับ เหมาะที่จะเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ต่างๆนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นไม้ที่หายากแล้วก็ราคาแพงเป็นอันดับสามนะครับรองจากไม้พยุงไม้ชิงชันนะครับ ดังนั้นนี่ จะพบเจอน้อยมากนะครับ ไม้กระพี้เขาควายที่นำมาทำเป็นด้ามแล้วก็ฝักเนี่ยนะครับ มีดปีหกหนึ่งนะครับหายากแล้วนะครับ หรือจะเป็นขนาดเก้านิ้วก็ยังมีแบ่งปันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเก้านิ้วเนี่ยยังไงก็ต้องทะลุหมื่น นะครับมีดออกมาใหม่ๆเนี่ยทะลุหมื่นหมดเลยนะครับเพราะว่ามีดควานช้าง นะครับ สายนี้นี่ ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงยิ่งใหญ่ยิ่งหายากนะครับจะสร้างน้อยแล้วปีหกห้าเนี่ยก็สร้างน้อยจริงๆนะครับ ล่าสุดเข้ามาก็คือห้าเล่มนะครับผมแบ่งเข้ามาได้สองเล่มนะครับ ราคานี่ถือว่าไม่แรงเลยนะครับสำหรับมีดเก้านิ้วนะครับปีหกห้า เทียบกับความหายากนะครับ หายากมากๆนะครับเพราะสร้างน้อยจริงๆนะครับท่านใดที่ยังไม่มีนะครับมีดเก้านิ้วนะครับ เหมาะที่จะขึ้นหิ้งบูชานะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ หรือจะเป็นนะครับมีดขนาด ห้านิ้วนะครับมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง อย่างรุ่นฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบ หนึ่งร้อยปีนะครับ ที่ว่ากันว่านะครับหลวงพ่อเสกให้จนเต็มจนล้นนะครับ ก็รุ่นนี้เลยนะครับ อย่างมีดวัดปกติเนี่ยนะครับหลวงพ่อท่านเสกใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ยังมีประสบการณ์แล้วนะครับดังนั้นนี่มีดที่เสกนานๆเยอะๆเนี่ยนะครับย่อมจะมีความ ศักดิ์สิทธิ์เป็นทวีคูณแน่นอนนั่นเองนะครับ เหลือสองเล่มนะครับมีเข้ามาแค่สองเล่มนะครับ แต่เล่มนี้นี่ปิดไปแล้วนะครับแต่มีเข้ามาอีกสองครับดังนั้นท่านใดที่ ยังไม่มีนะครับ เตรียมจับจองก็ได้เลยนะครับมีดวาระวันเกิดหลวงพ่อครบหนึ่งร้อยปีเมื่อปีหกสี่นะครับ จะเป็นมีดที่ อยากจะแนะนำให้เก็บก็คือเลื่อนสมณศักดิ์นั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะครับ คนศึกษาจริงๆเขาจะรู้ดีนะครับ ดังนั้นนี่ยังพอมีแบ่งปันนะครับถ้าใครสนใจ มีดเลื่อนสมณศักดิ์ นะครับ หรือจะเป็นมีดราคาเบาๆนะครับก็เป็นมีด วาระปกติวัดสร้างเองนะครับ อย่าง ฝีมือช่าง ทีมนี้ถือว่างานดีนะครับ ก็ จะมี หลายชุดนะครับช่างเนี่ยที่ตีมีดส่งวัดนะครับ แต่ช่วงหลังนี่ ผมไม่แน่ใจว่าเหลือกี่ชุดแล้วนะครับ แต่ทีมชุดนี้นี่ นะครับทำงานออกมาได้ถือว่าสวยงามมากนะครับ เป็นลายหน้าแก้วที่สวยงามนะครับแล้วก็ หน้าและฝักเนี่ยนะครับโดยเฉพาะฝักเนี่ยนะครับ ทำมาได้สวยงามนะครับงานถือว่าเรียบร้อยมากนะครับ จะเป็นเสมา เต็มใบก็แบบนี้เลยนะครับเป็นคล้ายๆทรงเครื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ นะครับวิจิตรเหมือนกันนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบใบโพนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ นะครับ เป็นเอกลักษณ์ช่างนะครับแล้วงานที่ออกมาก็ถือว่า นะครับสวยงามเข้มขลังเลยนะครับ วัตถุมงคลของทางร้านเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะมีดเนี่ยเน้นๆเลยนะครับแล้วก็รับเช่าด้วยนะครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลนะครับ สนใจที่จะปล่อยก็ทักมานะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์โทรขึ้นให้แล้วนะครับ ก็ลองเปิดราคามานะครับถ้าไหวมีมุมไปต่อก็ปิดให้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่ผมรับเข้า ก็จะเป็นมีดที่ผมหาไม่ได้นะครับล่าสุดก็คือพระขรรค์แปดรอบแบบนี้นี่ผมก็เพิ่งรับเข้ามานะครับ แบบนี้มันหาไม่ได้นะครับ ใครเขาเก็บกันหมดแล้วนะครับหกสิบเก้าเล่มไม่รู้อยู่ที่ไหนหมดนะครับพระขรรค์รุ่นแรกด้วยนะครับแล้วก็เป็นเหล็กน้ำพีด้วยนะครับย่อมไม่ธรรมดานะครับ อย่างนี้นี่ถ้าราคาได้เนี่ยผมรับเข้าเลยนะครับ แล้วก็นะครับจะเป็น นะครับ ตะกรุดหม้อไฟอย่างดอกนี้นี่นะครับ ถือว่าเป็นยุคต้นนะครับ จะต่อโค้ด หัวท้ายเลยนะครับ พิเศษก็คือมีรอยจานลายมือหลวงพ่อแท้ๆแบบนี้ให้เลยนะครับ ถักเชือกแบบนี้นี่ ขนาดสามนิ้วแบบนี้นี่สร้างเพียง นะครับห้าสิบห้าดอกเท่านั้นนะครับ การจะม้วนตะกรุดแบบนี้ได้นี่ต้อง ต้องเอาไปให้โรงงานนะครับว่าจ้างโรงงานม้วนให้นะครับไม่ใช่ม้วนได้ง่ายๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับโค้ดพัดในดอกบัว ซึ่งเป็นโค้ดตัวเดียวกับ ไตรมาสปีหกสิบนั่นเองนะครับ ส่วนโค้ดตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดตัวพระนะครับ จะอยู่ใน วัตถุมงคลปีหกสิบ หกสิบเอ็ด นะครับอย่างเสาห้าปีหกสิบก็ นะครับ ห่มคลุมรุ่นแรกก็ต่อโค้ดตัวนี้นั่นเองนะครับ หายากนะผมบอกเลยครับตะกรุดในตำนานอีกรุ่นที่ประสบการณ์สูงมากนะครับตะกรุดหม้อไฟนะครับ นี่ครับหนามากเลยนะครับถักเชือกแบบนี้มีรอยจานแบบนี้นี่ นะครับ สร้างเพียงห้าสิบห้าดอกเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่มีรอยจานแบบนี้นี่มีอยู่ไม่กี่ดอกเท่านั้นนะครับถือว่าพิเศษนะครับเนี่ยได้มาจาก ลูกศิษย์ใกล้ชิดแล้วก็ เพื่อนไปบุกมาอีกทีหนึ่งเอามาฝากเผยแพร่บารมีแต่ถ้าเกิดใครสนใจมีราคานะครับทักมาสอบถามได้ สำหรับประสบการณ์มีดหมอนะครับอย่างล่าสุดก็ นะครับมีน้องที่เช่าหาไปนะครับ ให้คุณแม่รับพัสดุให้ นะครับ แต่พอดีวันนั้นนี่ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับแล้วก็ ไม่แน่ใจว่าขนส่งเนี่ยนะครับเขาไม่เห็นใครเขาก็ไปวางไว้หน้าบ้านนะครับวางไว้เฉยๆนะครับ แต่พอดีคุณแม่ของน้องคนนี้เนี่ยนะครับ มองไปเห็นแสง อะไรสักอย่างหนึ่งครับความบังเอิญหรือ การหักเหของแสงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่การมองเห็นแบบนั้นนี่ มันคิดได้เลยนะครับว่ามีอะไร พิเศษแน่นอนนะครับเลยเดินไปดูก็ไปพบกับกล่องพัสดุนะครับแล้วก็แกะดูก็จะเป็นมีดที่ นะครับผมส่งไปให้นั่นเองนะครับผมเคยเล่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งก็คือนะครับ พี่ท่านหนึ่งที่เช่าหาแหวน ของหลวงพ่อรุ่นแรกไปนะครับแล้วก็ เปิดกล่องพัสดุแล้วด้วยความที่แหวนเนี่ยวงเล็กนะครับก็เลย นะครับติดไปในกล่องแล้วกล่องก็เอาไปทิ้งขยะนะครับ แล้วนึกได้ก็ให้แม่บ้านไปค้นนะครับแต่ทั้งที่ยังไงเนี่ยนะครับวันนั้นรถขยะก็ต้องมาเก็บแล้วก็ของนั้นต้องหายไปอยู่ในกองขยะแน่นอนนะครับ ปรากฏว่านะครับ เจอนะครับ นะครับผมถึงบอกว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ยังไงก็จะไม่ไปอยู่ในที่แบบนั้นนะครับก็จะมีความบังเอิญ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่พวกเราจะคิดนะครับ แต่จะกลับมาสู่เจ้าของแน่นอนนะครับจะไม่ไปวางละเกะละกะอยู่ที่ใดสักแห่งหนึ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับที่ไม่สมควรนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่เยอะแยะมากมายนะครับ เล่าขานกันไม่รู้จบนะครับผมเลือกที่จะมานะครับ ทำสายนี้เผยแพร่บารมีของหลวงพ่อเนี่ยเพราะว่าผมได้รับประสบการณ์ดีๆแล้วก็ตอนที่เริ่ม นะครับให้เช่าหาวัตถุมงคลใหม่ๆเนี่ยนะครับ ลูกค้าเนี่ย เช่าหาไปแล้วนี่ ทักมาเล่าประสบการณ์ดีๆให้ฟังจนผมมั่นใจว่าผมมาถูกทางแล้วนะครับ แล้วก็ยืนหยัดมาถึงวันนี้นะครับพวกที่เข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยนะครับก็ นะครับหายไปทีละคนสองคนนะครับยืนหยัดอยู่ตอนนี้ก็สี่ร้อยกว่า อี พี นี่ก็คือนะครับผมคนเดียวเลยนะครับตอนนี้นะครับมาเดี่ยวเลยนะครับ ดังนั้นนี่ถามเรื่องมีดหมอเนี่ยนะครับ ถามที่ผมได้เลยนะครับ รับรองให้ความรู้ได้แน่นอนครับเก๊แท้นะครับ อ่าแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับมีเก็บปลายทางกันด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจที่จะเช่าหาวัตถุมงคลนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ทักสอบถามมาได้เลยนะครับ
ต่อไปก็จะเป็นนะครับ มีดหอระฆังปี หกสิบ นะครับซึ่งนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะครับซึ่งนะครับเป็นอะไรที่หายากนะครับเพราะจำนวนการสร้างครับเจ็ดนิ้วแบบนี้นี่นะครับสร้างเพียง เก้าสิบเก้า เล่มเท่านั้นนะครับนะครับตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับรุ่นหอระฆังปีหกสิบเนี่ยถือว่าเป็น นะครับมีดสุดยอดประสบการณ์ตำนานวัดห้วยด้วนของจริงมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ปลุกเสกยาวนานที่สุดดีที่สุดในปี หกสิบ นั่นเองนะครับ โดยปลุกเสกทั้งหมดนะครับสี่วาระกับอีกหนึ่งไตรมาสนะครับรวมทั้ง นะครับเสาร์ห้าปีหกสิบด้วยนะครับ ใครที่นะครับหามีดเสาร์ห้าปีหกสิบไม่ได้นะครับไตรมาสปีหกสิบไม่ได้ก็ใช้รุ่นหอระฆังปีหกสิบแทนได้ สนิทใจเลยนะครับเพราะว่าพิธีดีมากๆนะครับแล้วก็นะครับมีโค้ด นะครับต่อโค้ดแล้วก็รันหมายเลขชัดเจนนะครับเรื่องเก๊แท้เนี่ยนะครับยังไม่มีของเก๊
มาให้เห็นนะครับดังนั้นนี่ใครที่สนใจก็เอาเป็นองค์ครูได้นะครับปลุกเสกพิธีดีมากนะครับบอกเลยนะครับเป็นรุ่นที่น่าสะสมที่สุดนะครับเพราะว่าจำนวนการสร้างนะครับเจ็ดนิ้วแบบนี้นะครับก็สร้างเพียงเก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับรุ่นนี้จะมีเก้านิ้วด้วยนะครับเป็นชุดกรรมการนะครับสร้างเพียงยี่สิบเก้าเล่มนะครับดังนั้นนี่นะครับชุดกรรมการส่วนใหญ่แล้วก็นะครับมันเป็นตำนานไปแล้วนะครับ โอกาสที่จะหลุดออกมานี่ยากมากดังนั้นจะ มีให้ หมุนเวียนเปลี่ยนมือนะครับก็คือขนาดใหญ่ก็คือเจ็ดนิ้วเท่านั้นนะครับที่พอจะหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้นะครับแต่ก็นะครับแค่เก้าสิบเก้าเล่มนะครับใครที่สนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ต่อก็จะเป็นนะครับ มีดทรงปลาหมอรุ่นแรกนะครับออกปีหกหนึ่งนะครับปลุกเสกไตรมาสนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ ใบนะครับที่เห็นวิ้งๆแบบนี้นี่นะครับเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็นะครับด้านและฝักเนี่ยทำจากไม้คูนตายพลาย นะครับจำนวนการสร้างนะครับใบสแตนเลสแบบนี้นี่นะครับสร้างเพียงสิบสองเล่มเท่านั้นนะครับ เล่มนี้นะครับหมายเลขหกนะครับ ต่อโค้ดพัดชัดเจนนะครับแล้วก็มีโค้ดจระเข้นะครับทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็นนะครับลายน่องสิงทรงเครื่องนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ โดดเด่นมากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับแหมสามกษัตริย์ยกคิ้วนะครับอยู่ในกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะนิยมแล้วก็หายากแล้วก็ราคาสูงนะครับ สำหรับเล่มนี้นะครับราคาแบ่งปันนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาได้เลย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นนะครับรูปขนาดบูชานะครับ ซึ่งเป็นนะครับรูปพรรษาที่ห้าของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ซึ่งนะครับ แบบนี้นี่นะครับสร้างออกเมื่อปีหกสอง นะครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับจะติดจีวรแท้ๆของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็หลวงพ่อท่านจะจาน ยันให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นลายมือของท่านเองนะครับที่ด้านหลังรูปนะครับทุกใบเลยนะครับ แล้วก็ ในห้าใบเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองใบนะครับที่เป็นคำว่ารวยนะครับเป็นภาษาบาลีนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมดห้าใบนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยนำมานะครับใส่กรอบรวมกันนะครับไว้สำหรับแขวนบูชาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ถือว่าเป็นของที่หายากนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ที่ ผมเล่นหา สายนี้มาก็เพิ่งเจอเนี่ยแหละครับรูปแบบนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกันทีเดียวถึง ห้าบานเลยนะครับใส่ไว้ในกรอบเดียวกันนะครับพร้อมบูชานะครับ ใครสนใจนะครับของดีปีลึกนะครับ จีวรแท้ๆของหลวงพ่อแล้วก็ลายมือแท้ๆของหลวงพ่อเนี่ยถือว่าเป็นมงคลเลยนะครับณปัจจุบันเนี่ยจะหา อะไรที่เป็น ลายมือของหลวงพ่อเนี่ยนะครับยากมากเพราะว่าหลวงพ่อท่าน ไม่ได้ที่จะจารให้ใครง่ายๆแล้วนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็ทักมาได้เลยนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน